สูตรเด็ดซี่โครงหมูผัดตะไคร้ซี่โครงหมูนุ่มตะไคร้หอมเย้ายวนใจ ขั้นตอนมีอะไรบ้างมาดูกันเลยจ้า เตรียมครกกับสากให้พร้อม ใส่กระเทียมพริกแดงจินดาลงไป แล้วตำให้ละเอียด ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย ผัดกระเทียมพริกให้เหลืองหอม ก่อนจะถึงขั้นตอนต่อไปอย่าลืมล้างซี่โครงหมูให้สะอาดก่อนนะ วิธีการล้างง่ายๆ ใส่เกลือหนึ่งหยิบมือ ล้างด้วยน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งเพื่อล้างสิ่งสกปรกและลดกลิ่นคาว นำซี่โครงหมูมาผัดกับพริกและกระเทียมให้พอสุก จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปตุ๋นเป็นเวลา สิบห้า นาที จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมและน้ำตาลทรายเคี่ยวต่อจนงวด ระหว่างรอซอยตะไคร้ฉีกใบมะกรูดเตรียมไว้ ยิ่งใส่ตะไคร้เยอะตอนผัดก็จะยิ่งหอมนะ พอน้ำเริ่มงวดได้ที่แล้วใส่ตะไคร้ใบมะกรูดพริกแดงจินดาลงไป เสร็จแล้วซี่โครงหมูผัดตะไคร้กลิ่นหอมชวนน่ากินไปทำตามกันเลย